คุณจะทำอย่างไรถ้าได้เห็นแม่บ้านของคุณแอบให้ความช่วยเหลือเด็กยากจน แต่ความจริงเบื้องหลังกลับทำให้คุณถึงกับนิ่งงันจนพูดไม่ออก มหาเศรษฐีเดินผ่านโถงบ้านอันเงียบสงบ แสงแดดอุ่นลอดผ่านกระจกใสบานใหญ่ กลิ่นกาแฟหอมจางยังลอยอยู่ในอากาศ เสียงเบาเหมือนบางสิ่งขยับหลังประตูห้องครัว เขาหยุด หัวใจเต้นช้าลงอย่างประหลาด เขาผลักประตูเข้าไปอย่างเงียบที่สุด แสงสว่างสีขาวนวลสะท้อนใบหน้าเรียบของเขา แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้คิ้วของเขาขมวดเข้าหากันทันที แม่บ้านกำลังย่อเข่าอยู่ข้างโต๊ะไม้เก่า มือของเธอยื่นกล่องอาหารให้เด็กตัวเล็กคนหนึ่ง เสื้อผ้าเด็กคนนั้นสกปรกและเก่าจนแทบขาด ดวงตาเด็กมองจานข้าวด้วยความหิวและความลังเล ชายผู้เป็นเจ้าของบ้านยืนอยู่เงียบ อากาศรอบตัวเหมือนหนักกว่าเดิม ลมหายใจเขายาวและคม ความสงสัยวิ่งวุ่นในหัวจนแทบฟังเสียงตัวเองไม่ออก เขาก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าทำให้รู้สึกยิ่งกว่าตื่นเต็มที่ แม่บ้านสะดุ้ง มือสั่นเล็กน้อยจนฝาปิดกล่องอาหารขยับดังเบา สายตาของทั้งสามคนประสานกัน ความเงียบหนาแน่นจนเหมือนเวลาหยุดเดิน เด็กยืนนิ่ง มือกอดกล่องอาหารแน่น ราวกับกลัวว่ามันจะหายไป แม่บ้านก้มหน้า เสียงลมหายใจของเธอแผ่วจนแทบไม่ถึงหู แต่แววตาที่สั่นไหวบอกบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจ มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเปลี่ยนไป ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศไม่สามารถกลบความร้อนภายในอกเขาได้ ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มเอ่อขึ้น ระหว่างความไม่พอใจและความสงสัยลึกที่กัดกินใจอย่างช้า เขามองใบหน้าเด็กคนนั้น มองรอยช้ำจางที่แขน มองรองเท้าที่ไม่เท่ากันสองข้าง บางอย่างกำลังเริ่มขยับในความคิดของเขา บางอย่างที่ทำให้ลมหายใจเขาหนักขึ้นทีละน้อย เสียงแม่บ้านสั่นเครือดังขึ้น เบา ช้า เหมือนต้องฝืนทุกคำ และคำพูดประโยคแรกที่หลุดออกมาทำให้เขาชะงักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นแม่บ้านเงยหน้าขึ้นช้า ดวงตาแดงเล็กน้อยราวกับเก็บบางอย่างไว้นาน เธอสูดลมหายใจเข้า มือยังกำชายผ้ากันเปื้อนแน่น เสียงของเธอเบา แต่หนักพอจะกดทับบรรยากาศทั้งห้อง ทุกคำที่เปล่งออกมา สั่นไหวด้วยความกลัวและความจำใจ เธอเอ่ยว่าเด็กคนนี้ ไม่ได้มีบ้าน ไม่ได้มีคนดูแล และไม่ได้มีแม้แต่ที่ให้นอนอย่างปลอดภัย คำพูดนั้นค้างอยู่กลางอากาศ เหมือนเสียงที่ตีเข้ากลางอกของเขาโดยตรง มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนฝ่ามือเริ่มเย็น ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยโดยที่ไม่รู้ตัว ทั้งร่างเหมือนถูกกดให้นิ่ง ขณะที่หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างชัดเจน เขามองเด็กคนนั้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงความสงสัย แต่เป็นความแปลกที่เหมือนกำลังจะเปิดเผยบางอย่างที่เขาไม่ทันเตรียมใจรับ เด็กคนนั้นค่อยๆเงยหน้า ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความกลัวปนความหวัง ริมฝีปากเด็กขยับเล็กน้อย เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ลังเล เหมือนคำที่อยากจะบอกนั้นหนักเกินไปสำหรับร่างเล็กๆ บรรยากาศรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสามคน กลิ่นอาหารอุ่นๆลอยขึ้นแต่จมูก แต่กลับทำให้เขารู้สึกตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม ความรู้สึกบางอย่างแทรกเข้ามาในอก เหมือนเงาที่ค่อยๆคลี่ตัว เหมือนคำตอบที่อยู่ใกล้จนสัมผัสได้ แต่ยังไม่ชัดพอให้เขารับมันตรงๆ แม่บ้านเม้มปากแน่น เหมือนกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญ เธอขยับตัวเล็กน้อย ราวกับเตรียมจะบอกความจริงอีกชั้นที่เธอปิดซ่อนมานาน และในวินาทีนั้น เสียงของเธอสั่นขึ้นอีกครั้ง ช้า ชัด และเต็มไปด้วยน้ำหนักที่ทำให้เขายืนนิ่งราวกับไม่มีแรงมากพอจะขยับ คำที่เธอกำลังจะพูดต่อไป เป็นคำที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นเพียงชั่วขณะแม่บ้านหลับตาลงครู่หนึ่ง เหมือนรวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่ทั้งหมด เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวั่นไหวที่ซ่อนความจริงบางอย่างอยู่ลึกมาก เธอเอ่ยประโยคถัดไป ช้า ชัด เหมือนทุกคำมีน้ำหนักหลายปีที่กักเก็บไว้ เธอบอกว่าเด็กคนนี้ เคยมาที่นี่มาก่อน นานมากแล้ว ก่อนที่เขาจะรู้ด้วยซ้ำว่าแม่บ้านผู้ซื่อสัตย์คนนี้ทำงานให้เขาเพราะสาเหตุอะไร มหาเศรษฐีชะงัก เปลือกตากระตุกเล็กน้อยอย่างไม่ทันควบคุม อากาศรอบตัวเหมือนเย็นลงทันที ร่างกายเขาเบาเหมือนลอย แต่ภายในกลับหนักจนแทบยืนไม่ไหว เขาพยายามกลั้นหายใจ รอคำอธิบาย แต่หัวใจกลับเต้นดังจนรู้สึกเหมือนสะเทือนถึงหูตัวเอง เด็กคนนั้นก้มหน้า มือเล็กบีบกล่องอาหารแน่นกว่าเดิม เหมือนกลัวความจริงที่กำลังถูกเปิดเผยไม่แพ้ผู้ใหญ่ตรงหน้า แม่บ้านขยับใกล้เด็กนิดหนึ่ง ราวกับจะปกป้อง ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่สั่นจนแทบหายไปกับอากาศ เธอบอกว่าเรื่องทั้งหมด เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อน เหตุการณ์ที่เขาไม่เคยรู้ หรืออาจไม่เคยตั้งใจจะรู้ คำพูดเหล่านั้นแทงลงในใจของเขาอย่างแหลมคม ความรู้สึกผิดและความหนาวกระทันหันแผ่ซ่านไปทั้งตัว แม้เขายังไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร แต่เพียงได้ยินว่าเกี่ยวกับอดีตของตัวเอง ทุกสัญชาตญาณก็เหมือนกระตุกเตือนให้เตรียมใจ แม่บ้านกลืนน้ำลาย มือเธอสั่นจนมองเห็นได้ชัด เธอค่อยๆเอื้อมมือวางบนไหล่เด็ก เหมือนต้องการให้เขารับรู้ความอบอุ่นก่อนที่ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย มหาเศรษฐีเผลอถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แววตาเด็กคนนั้นเหลือบขึ้น สบตาเขาตรงๆเป็นครั้งแรก ในดวงตาคู่นั้น มีความหวาดกลัว มีความเจ็บปวด และมีบางอย่างที่เหมือนรอการยืนยันมานาน แม่บ้านหายใจเข้าลึก เธอเอ่ยประโยคถัดไป เสียงสั่นแต่ชัดเจนพอให้เขาได้ยินทุกคำ และสิ่งที่เธอกำลังจะบอก คือชั้นลึกที่สุดของความจริง ความจริงที่มีพลังมากพอจะทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไปในพริบตา แม่บ้านมองหน้าเขานิ่ง เหมือนต้องการให้เขารับแรงของคำที่จะตามมา เธอกัดริมฝีปากเบา ดวงตาแดงราวกับเก็บความจริงนี้ไว้นานเกินไป แล้วเธอก็พูดออกมา เสียงเบา แต่ชัดจนเหมือนฟ้าผ่ากลางอกเขา เธอบอกว่าเด็กคนนี้ คือผลจากเหตุการณ์วันนั้น วันที่ทุกอย่างพัง วันที่เขาเดินจากไปโดยไม่มองใครทั้งนั้น มหาเศรษฐีเหมือนถูกตัดลมหายใจ ร่างหนักจนขาแทบรับไม่ไหว หัวใจเต้นแรงจนเสียงในหูดังขึ้นเรื่อยๆ เขามองเด็กคนนั้นอีกครั้ง ช้า ลึก เหมือนมองผ่านชั้นของเวลา ผ่านความทรงจำที่เขาไม่อยากจำ ผ่านคนคนหนึ่งที่เขาพยายามลืมจนหมดสิ้น เด็กค่อยๆเงยหน้า แววตาเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกผลักไส และความหวังว่าจะได้รับคำตอบที่เขารอ มือเล็กสั่น นิ้วเกร็งแน่นบนกล่องอาหาร เหมือนมันคือสิ่งเดียวที่ยึดชีวิตเขาไว้ได้ในตอนนี้ แม่บ้านขยับเข้าไปใกล้เขาหนึ่งก้าว ราวกับจะป้องกันเด็กถ้าเขาแสดงปฏิกิริยาใดที่รุนแรง แต่เธอยังคงมองเขานิ่ง เหมือนเรียกร้องความรับผิดชอบที่ถูกทิ้งไว้หลายปี มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนอากาศอัดแน่นในอก คอแห้งจนพูดไม่ได้ มือทั้งสองเย็นจนเหมือนเลือดไม่ไหล ความทรงจำหนึ่งผุดขึ้นมา ชัด เจ็บ ราวกับบาดแผลเก่าที่ถูกเปิดอีกครั้ง ชื่อหนึ่งสะท้อนในหัว ใบหน้าเก่าปรากฏขึ้นรางๆ และทุกอย่างเริ่มเชื่อมต่อเข้าหากัน ทีละชิ้น ทีละชั้น จนความจริงหนักเกินจะหลบหนี เด็กคนนั้นขยับปาก พยายามพูดบางคำ แต่เสียงออกมาเพียงแผ่วเบา แทบเป็นกระซิบที่สั่นจนฟังยาก เขามองมหาเศรษฐี ตรงๆ นิ่ง และในดวงตาคู่นั้น เหมือนกำลังถามคำเดียวที่เขายังไม่พร้อมตอบ คำที่เขารู้ว่าจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างหลังจากนี้ คำที่เขาหลบเลี่ยงมาตลอดหลายปี คำที่เด็กคนนี้รออย่างเจ็บปวดจนหัวใจแทบแตกสลาย แม่บ้านวางมือลงบนไหล่เด็ก ให้กำลังใจครั้งสุดท้าย ก่อนจะเงยหน้าขึ้น สบตาเขาอีกครั้ง พร้อมคำที่จะพาเรื่องราวไปสู่ความลึกที่เขาไม่เคยแตะต้องมาก่อนแม่บ้านกลืนน้ำลาย เหมือนคำที่ต้องพูดมีน้ำหนักเกินกว่าที่ใครจะรับได้ง่าย เธอมองหน้าเด็ก แล้วมองกลับมาที่เขา ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความจำยอม ลมหายใจของมหาเศรษฐีหนักขึ้น ทรวงอกตึงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะเต้นที่ไม่สม่ำเสมอ เส้นเลือดที่ขมับเต้นแรง เหมือนร่างกายกำลังประกาศว่าความจริงใกล้เข้ามาเกินไป แม่บ้านสูดหายใจเข้า ช้า ลึก เหมือนจะแบกเวลาหลายปีที่เก็บงำไว้ เธอพูดขึ้น เสียงแผ่วแต่คมพอจะบาดใจเขา เธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้น คนที่ทำให้เขาหนีจากอดีต คนที่เขาไม่เคยหันกลับไปแม้สักครั้ง ได้ทิ้งบางอย่างไว้ให้เขาโดยที่เขาไม่เคยรู้ คำพูดนั้นเหมือนลมหนาวพัดใส่กลางอก เขาชะงัก กระพริบตาช้าเหมือนค้างอยู่ในความคิด หญิงคนนั้น คนที่เขาไม่เคยตั้งใจจะเอ่ยชื่ออีก ทิ้งบางอย่างไว้ให้เขา เสียงแม่บ้านสั่น แต่ยังคงพูดต่อ เหมือนสัญญาที่เธอต้องทำให้สำเร็จไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอบอกว่าเด็กคนนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเด็กยากจนที่บังเอิญผ่านมา ไม่ได้เป็นเพียงคนที่เธอช่วยเหลือจากความสงสาร แต่เด็กคนนี้ มีสายเลือดบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเขา ลึก หนัก และไม่มีทางปฏิเสธได้ มหาเศรษฐีหายใจติดขัด ปลายนิ้วสั่น น้ำเสียงแม่บ้านเหมือนดังก้องในหัวจนทุกเสียงอื่นหายไปทั้งหมด เด็กคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สายตาที่มองเขาตรงๆเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ไม่ต้องเอ่ยออกมาให้ได้ยิน แต่กลับดังที่สุดในใจเขา ลมพัดผ่านหน้าต่าง ทำให้ผ้าม่านขยับเบา บรรยากาศเหมือนกดทับมากขึ้นจนรู้สึกว่าห้องทั้งห้องแคบลง แม่บ้านย่อตัวลงข้างเด็ก โอบไหล่เล็กนั้นไว้ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง สายตาจริงจัง หนักแน่นกว่าครั้งใด เธอเตรียมกล่าวประโยคสำคัญ ประโยคที่เด็กคนนี้รอฟังมานาน ประโยคที่เขากลัวมากที่สุดตั้งแต่ก้าวเข้ามาในห้องนี้ ริมฝีปากแม่บ้านขยับ ช้า มั่นคง และคำที่กำลังจะออกมา พร้อมจะพังทุกกำแพงที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดหลายปีในพริบตาแม่บ้านหายใจลึกอีกครั้ง สายตาของเธอจับจ้องเขาอย่างเต็มความจริง เด็กคนนั้นนิ่ง มือยังคงกอดกล่องอาหารแน่น ดวงตาเด็กเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวผสมกัน เสียงแม่บ้านชัดขึ้น หนักแน่น เต็มไปด้วยอารมณ์และความจริงที่ถูกเก็บงำมานาน เธอบอกว่าเด็กคนนั้น คือผลจากการตัดสินใจของเขาเมื่อหลายปีก่อน เป็นสายเลือดเดียวกับผู้หญิงที่เขาเคยรัก ผู้หญิงที่เขาเลือกทิ้งและเดินจากไปโดยไม่หันกลับ มหาเศรษฐีเหมือนถูกช็อก มือเย็นชาจนเกือบวางไม่อยู่ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ภาพอดีตทั้งหมดถาโถมเข้ามา ทุกคำพูดทุกการตัดสินใจ ทุกสิ่งที่เขาพยายามลืม เด็กค่อยๆเงยหน้า สายตานิ่งแต่ลึก เหมือนถามว่าเขาจะรับผิดชอบหรือไม่ เหมือนถามว่าเขาพร้อมจะเผชิญความจริงหรือยัง แม่บ้านจับมือเด็กไว้แน่น พร้อมกับบอกว่าเธอช่วยเด็กเพราะรู้ว่าเขาจะหนีจากอดีตไม่ไหว เด็กคนนี้คือโอกาสสุดท้ายที่เขาต้องเผชิญหน้า และนี่คือความจริงที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป มหาเศรษฐียืนนิ่ง โลกทั้งโลกเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกแสงแดด กลายเป็นฉากหลังของความจริงอันเจ็บปวด หัวใจเขาเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้น ความรู้สึกผิดและความเสียใจแผ่ซ่าน มือเขาสั่น แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มแก้ไขอย่างไร เด็กคนนั้นมองเขา สายตาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ และในวินาทีนั้น เขารู้ว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแล้ว และความจริงนี้ หนักเกินกว่าจะละเลย แม่บ้านปล่อยมือเด็ก แต่สายตายังคงจับเขา รอคอยการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเขา คำตอบที่เขาจะต้องให้ เพื่อชดเชยสิ่งที่เกิดขึ้นมานานหลายปี มหาเศรษฐียืนนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบหดเล็กลงรอบตัว ลมหายใจติดขัด และหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ภาพในอดีตถาโถมเข้ามา ทุกการตัดสินใจที่เขาเคยคิดว่าลืมแล้ว ตอนนี้กลับชัดเจนขึ้น เต็มไปด้วยความผิดพลาดและการหลบเลี่ยง เด็กค่อยๆยิ้มเล็กน้อย แววตายังมีความหวัง เหมือนถามเขาว่า เขาพร้อมจะรับผิดชอบแล้วหรือยัง มหาเศรษฐีค่อยๆก้าวเข้าใกล้ ความเย็นในร่างกายคลายลงบ้าง แต่ความหนักหน่วงในอกยังคงอยู่ เขามองเด็กคนนั้นอย่างจดจ่อ และในใจรู้ว่า นี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้สิ่งที่ผิดพลาดกลับคืน แม่บ้านยืนข้างเด็ก เฝ้าดูปฏิกิริยาของเขา ใบหน้าเธอยังคงเรียบสงบ แต่ดวงตาพูดแทนคำพูดทั้งหมด บอกว่าเวลาที่เก็บงำความจริงมานานมาถึงแล้ว มหาเศรษฐีค่อยๆก้มลง มองเด็กตรงๆ และพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย เต็มไปด้วยความรู้สึกเสียใจและความรับผิดชอบ คำพูดแรกของเขาทำให้ห้องเงียบสนิท เหมือนทุกสิ่งหยุดเคลื่อนไหว และแม้ลมหายใจยังคงเข้มข้น แต่ความตึงเครียดในห้องเริ่มคลายลงเล็กน้อย เด็กค่อยๆผ่อนลมหายใจ แม่บ้านผ่อนคลายไหล่ แต่สายตาทั้งสองยังจับเขาอย่างจดจ่อ รอคอยคำตอบต่อไป มหาเศรษฐีรับรู้ทันทีว่า สิ่งที่เขาต้องทำไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นการกระทำเพื่อเยียวยาสิ่งที่เขาทิ้งไว้และเริ่มต้นใหม่ และในวินาทีนั้น เขารู้ว่า ชีวิตของเขา และชีวิตของเด็กคนนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมหาเศรษฐีสูดหายใจลึก มือสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปสัมผัสหัวเด็กอย่างระมัดระวัง เด็กค่อยๆยืนนิ่ง สายตายังคงมองเขาอย่างเงียบสงบ เต็มไปด้วยความหวังและความไว้วางใจ แม่บ้านถอนหายใจเบา ราวกับปล่อยแรงกดดันที่กดอยู่ในอกมานานหลายปี แววตาเธออ่อนลง แต่ยังคงจับจ้องเขา เหมือนรอคอยให้เขาแสดงความตั้งใจที่แท้จริง มหาเศรษฐีก้มลงใกล้เด็กมากขึ้น พูดเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ทุกคำที่ออกมาทำให้ห้องเงียบสนิท แม้แต่ลมพัดจากหน้าต่างก็เหมือนหยุดเคลื่อนไหว เขาบอกเด็กว่าตั้งแต่วันนี้ เขาจะไม่หนีจากอดีตอีก จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และจะดูแลเด็กคนนั้นด้วยตัวเอง ทุกอย่างที่เคยพลาด จะเริ่มต้นแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ เด็กค่อยๆยิ้ม สายตาเต็มไปด้วยความโล่งใจ แม่บ้านยิ้มเล็กน้อย น้ำตาเงียบๆไหลลงแก้ม ทั้งสามคนยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดอุ่น ความเงียบเต็มไปด้วยความหวัง และความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยกำลังสร้างจุดเริ่มต้นใหม่ให้ชีวิตทุกคน มหาเศรษฐีรู้สึกน้ำหนักบนนอกเบาบางลง เหมือนถูกปลดล็อกจากความผิดพลาดหลายปี และแม้โลกภายนอกจะยังคงหมุนต่อไป แต่ภายในใจเขา มีความสงบ และความมุ่งมั่นที่จะไม่ให้ใครต้องเจ็บปวดอีก เขายื่นมือไปจับมือเด็ก แน่น มั่นคง เป็นสัญญาที่ไม่ต้องใช้คำพูด ความเงียบในห้องกลายเป็นความอบอุ่น และความจริงที่เคยหนักอึ้ง เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความหวังที่สดใสขึ้นเรื่อยๆมหาเศรษฐียืนขึ้น มองไปรอบๆห้อง ทุกสิ่งเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกในใจเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เด็กคนนั้นยืนข้างเขา มือยังคงจับมือเขาแน่น สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความอบอุ่น เหมือนบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไร เขาจะไม่ถูกทิ้งไว้เพียงลำพังอีก แม่บ้านยืนอยู่ข้างๆ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า น้ำตาที่เคยเก็บไว้ไหลลงมา แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด แต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจและความหวัง มหาเศรษฐีค่อยๆสูดลมหายใจลึก ความหนักอึ้งในอกค่อยๆคลาย เขารู้ว่าเรื่องราวที่ผ่านมา แม้เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ตอนนี้เขามีโอกาสเริ่มต้นใหม่ และแก้ไขความผิดพลาดที่ผ่านมา เด็กค่อยๆยิ้มกว้างขึ้น แม่บ้านพยักหน้าเบา ทุกคนในห้องเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยพลังและความอบอุ่นที่สัมผัสได้ มหาเศรษฐีจับมือเด็กแน่นขึ้น พูดเสียงเบาแต่มั่นคง เขาสัญญาว่าจะดูแล และจะไม่ปล่อยให้ใครต้องเจ็บปวดอีก ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความหมาย ความจริงและความหวังส่องสว่างในใจทุกคน แสงแดดยังคงส่องเข้ามา อบอุ่นและสดใส เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ และมหาเศรษฐีรู้ว่า จากวันนี้ไป ชีวิตของเขา และชีวิตของเด็กคนนี้ จะเปลี่ยนไปตลอดกาลมหาเศรษฐีถอนหายใจอีกครั้ง รู้สึกถึงน้ำหนักเก่าที่เคยกดทับอกค่อยๆคลายไป เด็กค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความไว้วางใจ ราวกับบอกว่าเขาพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แม่บ้านยืนอยู่ข้างๆ เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาอบอุ่นและเต็มไปด้วยความภูมิใจ เพราะเธอรู้ว่าความจริงที่ซ่อนมาหลายปี ในที่สุดก็ทำให้หัวใจของทุกคนเข้าใกล้กัน มหาเศรษฐีก้าวไปหยุดตรงกลางห้อง มือยื่นออกไปโอบเด็กและแม่บ้านไว้พร้อมกัน สัมผัสนั้นอุ่น เต็มไปด้วยความจริงใจ เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องพูดออกมา เด็กก้มหน้าลงเล็กน้อย แล้วค่อยเงยหน้าขึ้น ยิ้มอย่างมั่นใจ ความหวังในสายตาไม่อาจปิดซ่อนอีกต่อไป มหาเศรษฐีมองไปรอบๆบ้าน ทุกอย่างยังคงหรูหราและสงบ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจของเขา เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความตั้งใจใหม่ แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่าง อบอุ่น กระทบกับใบหน้าของทุกคน เหมือนประกาศว่าการเริ่มต้นใหม่ได้มาถึงแล้วจริงๆ เขารู้ว่าต่อจากนี้ ทุกการกระทำทุกคำพูด จะมีผลต่อชีวิตเด็กและแม่บ้านคนนี้ และเขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับอดีต และสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้ทุกคนร่วมกัน ความเงียบในห้องตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบ และความหวังที่เพิ่งเกิดขึ้น มหาเศรษฐีรู้สึกว่า ชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเด็กคนนี้จะไม่ถูกทิ้งไว้เพียงลำพังอีกแล้ว มหาเศรษฐีค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ใกล้หน้าต่าง สายตายังคงจับจ้องเด็กคนนั้น ราวกับต้องการเก็บทุกความรู้สึกและทุกแววตาไว้ในใจ เด็กค่อยๆยืนใกล้เขา ยื่นมือเล็กๆมาจับมือเขาอีกครั้ง สัมผัสนั้นทำให้หัวใจเขาอุ่นขึ้น เหมือนความผิดพลาดที่ผ่านมาเริ่มถูกชดเชย แม่บ้านยืนอยู่ข้างๆ เธอยิ้มเล็กน้อย น้ำตาที่เคยซ่อนอยู่ไหลออกมาเงียบๆ แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ เพราะในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย และทุกคนยังอยู่ด้วยกัน มหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักหน่วงแต่มั่นคง ทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าจะหลีกเลี่ยง ตอนนี้อยู่ตรงหน้า และเขาพร้อมจะเผชิญหน้าอย่างเต็มที่ เด็กค่อยๆพูดเบาๆ ถามด้วยสายตา และรอยยิ้มเล็กๆของเขาทำให้มหาเศรษฐีรับรู้ว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เพียงความตั้งใจ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แสงแดดยามบ่ายสาดเข้ามา อบอุ่นและสดใส เหมือนทักทายอนาคตใหม่ มหาเศรษฐีมองเด็กและแม่บ้าน ยิ้มออกมาอย่างเบาแต่เต็มใจ รู้ว่าตั้งแต่วันนี้ ชีวิตทุกชีวิตในห้องนี้ จะเปลี่ยนไปตลอดกาล และเขาจะไม่ปล่อยให้ใครต้องเผชิญความเจ็บปวดเพียงลำพังอีก ความสงบอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วห้อง ทุกลมหายใจ ทุกสายตา เต็มไปด้วยความหวัง และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยทำให้หัวใจของทุกคนเชื่อมต่อกัน เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่อย่างแท้จริงมหาเศรษฐียืนขึ้นอย่างมั่นคง เด็กค่อยๆวิ่งเข้ามากอดเขาแน่น แม่บ้านยืนอยู่ข้างๆยิ้มอย่างอบอุ่น ทั้งสามคนเงียบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกผูกพันที่ไม่ต้องใช้คำพูด เขามองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดยามบ่ายสาดกระทบใบหน้าของทุกคน เหมือนสัญญาว่าชีวิตจะเริ่มต้นใหม่ และความผิดพลาดในอดีตจะไม่กำหนดอนาคตอีกต่อไป มหาเศรษฐีค่อยๆพูดเบา คำพูดเต็มไปด้วยความจริงใจและความตั้งใจ เขาสัญญาว่าจะดูแลเด็กและแม่บ้าน จะไม่ปล่อยให้ใครต้องเดียวดายอีก เด็กยิ้มอย่างมั่นใจ แม่บ้านน้ำตาไหลเงียบๆแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ ความเงียบในห้องเปลี่ยนเป็นความอบอุ่น และทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวัง ในวันนั้น ทั้งสามคนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน อดีตอาจเจ็บปวดแต่บทเรียนที่ได้สอนให้ทุกคนเข้มแข็งขึ้น ทุกการกระทำจากนี้ไป จะสร้างอนาคตที่สดใสและอบอุ่น เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ และหัวใจของทุกคนเชื่อมต่อกันด้วยความรักความเข้าใจและความหวัง จากวันนี้ไป ไม่มีใครต้องถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ทุกคนมีโอกาสแก้ไขอดีต และก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าด้วยกัน เรื่องราวนี้จบลงด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่น และการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงของหัวใจทุกดวง